การขุดสระน้ำในโคกหนองนาโมเดล เป็นหยังคือนิยมเฮ็ดแบบโค้งไปโค้งมา เป็นหยังคือบ่เฮ็ดแบบสี่เหลี่ยม คำถามนี้สาวส้มโอเจอหลายมากๆเลยค่ะ ในการขุดโคกหนองนาเนาะ เหตุผลที่นิยมขุดสระน้ำแบบโค้งก็คือหนึ่งล่ะค่ะพี่น้องคะขุดแบบเลียนแบบธรรมชาติ ซึ่งธรรมชาติก็มักสิบ่เป็นเส้นตรงนะคะ พี่น้องคะ การเฮ็ดให้มันคดโค้งนี่ก็คือ ซอยให้มันเบิ่งกลมกลืนกับภูมิทัศน์แล้วก็ใกล้เคียงกับแหล่งธรรมชาติมากที่สุดค่ะพี่น้องคะ อย่างที่สองก็คือเพิ่มพื้นที่ชายขอบนะคะ บริเวณริมสระหรือว่าขอบสระของเฮาคือจุดที่สิ่งมีชีวิตเจริญเติบโตได้ดี การเฮ็ดสระแบบโค้งก็สิเฮ็ดให้ขอบมีพื้นที่หลายขึ้นสามารถปลูกไม้เล็กไม้น้อยไม้ใหญ่ได้ค่ะพี่น้องคะหรืออาจสิมีหญ้าเกิดก็เฮ็ดให้เป็นอาหารสัตว์ได้จ้า อย่างที่สามนะคะก็สิลดกัดเซาะแล้วก็ลดคลื่นกระแทกของขอบฝั่งได้ค่ะ ถ้าเป็นสระสี่เหลี่ยมแบบธรรมดา เวลาเจอน้ำหรือว่าคลื่นแห้งๆมันก็สิเซาะแล้วก็พังได้ง่ายจ้า และอย่างที่สี่นะคะ สร้างระบบนิเวศได้หลากหลาย ความโค้งสิซอยให้สระมีมุมลึกตื้นต่างกันนะคะพี่น้อง เหมาะกับการเลี้ยงปลากุ้งหอย แล้วก็ยังเป็นที่อยู่อาศัยของนกกบแล้วก็สัตว์อื่นๆอีกจ้า และสิ่งสุดท้ายก็คือ ซอยให้การชะลอน้ำแล้วก็เก็บน้ำได้หลายขึ้นค่ะพี่น้อง รูปร่างที่โค้งงอ มีพื้นที่มากกว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมธรรมดาได้ค่ะพี่น้องคะเฮ็ดให้เก็บน้ำได้มากกว่าแล้วก็กระจายน้ำใช้ประโยชน์ตามแนวขอบสระได้ดีกว่า เพราะฉะนั้นแล้วสรุปสั้นๆก็คือ สระน้ำแบบโค้งในโคกหนองนา เท่ากับการขุดเลียนแบบธรรมชาติ เพิ่มพื้นที่ชายขอบ ลดการเซาะกัด เพิ่มความหลากหลาย เก็บน้ำแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้คุ้มค่ากว่ากันจ้า